สวัสดีค่ะทุกคนเป็นยังไงกันบ้างคะได้ดูหรือยัง teaser ปล่อยออกมาแล้วนะ เราก็ไปดูมาแล้วเรียบร้อยนะคะ ไม่ผิดหวังอะทำไมหลายๆคนบอกว่าเอ้ยไม่ชอบ teaser นี้เลย ไม่สู้อันเก่าอะไรนั่นนู่นนี่เรามาตีความ teaser กันนะคะทุกคน part ของเวกัสพีทออกมาแล้วนะคะทุกคนแต่สำหรับแอดนะคะคือ คือหลังจากที่แอดดูแล้วอะแอดเข้าใจนะ คือช่วงนี้เป็นสถานการณ์โควิดใช่ไหมจะเอามาถ่ายแบบฟอร์มยักษ์อะมันไม่ได้อยู่แล้ว และแอดชอบนะ ทุกคนสังเกตดูนะ เห็นไหมน้องอะคือแบบ คือมุมดีนะ สังเกตดูแอดว่าแบบซีรีส์มันจะต้องสนุกแน่ๆ ถ้าทำตามแบบไม่หนีจากนิยายเยอะนะ ขออย่าให้มันหนีจากนิยายเยอะเลย อย่าให้แบบว่าแบบตีความอะไรต่างๆ ที่มันผิดแปลกจากนิยายเยอะเพื่อที่จะไม่ให้พล็อตมันซ้ำกัน อย่าทำแบบนั้นเลยเพราะว่าทุกคนในนิยายมันสนุกมากๆ แล้ว part ของเวกัสพีทนะคือแบบดีงาม ทุกคนสังเกตไหมว่าทำไมเขาถึงแบบใช้ภาษาอังกฤษ คิดว่านะ แอดคิดว่าเขาน่าจะมุ่งเน้นไปที่ international fan ด้วย คือเขาคงวางโปรเจกต์ไว้เป็นโปรเจกต์ใหญ่ระดับหนึ่งเลยแหละ ถึงพยายามที่จะแบบเหมือนไม่ใช่พยายาม เขาถึงตั้งใจที่จะปล่อย teaser ออกมาเป็น part ที่เป็นลักษณะของแบบว่าเป็นแบบภาษาอังกฤษแล้วก็ซับไทยอะ่ะ เออ เพื่อที่จะเจาะกลุ่มต่างชาติด้วย เจาะกลุ่ม international fan เพราะว่าซีรีส์วายมันมาแรงในต่างประเทศด้วย ฐานแฟนคลับต่างประเทศก็แน่นไม่ต่างจากฐานแฟนคลับของในประเทศเลย เพราะฉะนั้นเขาก็เลยแบบเออตั้งใจปล่อย teaser ออกมาทีละส่วนทีละส่วนพล็อตแบบนี้มากกว่า เห็นไหมด้วยสถานการณ์โควิดด้วยไม่สามารถที่จะแบบถ่ายแบบฟอร์มยักษ์พร้อมกันหลายๆคนได้ในช่วงนี้ เพราะฉะนั้นสังเกตไหมเขาจะแยกถ่ายทีละคน เพราะว่าจำกัดจำนวนคนในการร่วมถ่ายในฉากต่างๆ นักแสดงจะเจอกันเยอะไม่ได้ แล้วก็บวกกับทีมงานเข้าไปอะไรเงี้ยจำนวนคนมันก็ครบ แต่สิ่งที่แอดชอบมากๆเลยนะสำหรับค่ายนี้นะ สังเกตดูมุมกล้องดีมากนะทุกคน เห็นไหมแล้วเวลาที่เขาถ่ายทอดสังเกตดูอย่าง part เวกัสพีทอย่างเงี้ยเขาตั้งใจที่จะถ่ายทอดแบบมุมในลักษณะของความเป็นตัวตนของแต่ละคน คือเป็นการถ่ายทอดบุคลิกของแต่ละคนมากกว่า สังเกตดูเลยว่ามุมของเวกัสอย่างเงี้ยเขาจะถ่ายทอดว่า เอ้ยทำไมเวกัสถึงถึงมีบุคลิกแบบนี้ถึงเป็นแบบนี้ เพราะอะไร เห็นไหมคำพูดของเวกัสที่พูดออกมา แล้วก็เวกัสแบบอยู่คนเดียวเหมือนเหมือนติดอยู่ในห้วงของความรู้สึกอะไรบางอย่างที่มันที่มันฝังมาตั้งแต่เด็กๆทำให้หล่อหลอมเขาออกมาเป็นคนแบบเนี้ยแต่มุมกล้องดีมากนะ เนี่ยหน้าน้องคือแบบได้มากเลย เอาจริงๆแอดพูดแบบไม่อวยนะทุกคน คือปกติแล้วอ่ะ คือเดิมทีแรกๆนะ แอดอ่ะไม่ได้ชอบเวกัสเลยนะ แรกๆแอดไม่ได้ชอบเวกัสเลยที่แอดอ่านแรกๆเพราะแอดเห็น teaser น้องในแบบว่าในใน YouTube อะไรเงี้ยแอดก็เฉยๆอ่ะรู้สึกเฉยๆแต่แอดมาชอบ part หลังๆเพราะว่าแอดอ่านแล้วแอดแอดชอบตัวละครความเป็นเวกัสมันก็เลยย้อนกลับมาว่าให้แอดชอบนักแสดงด้วย พอแอดอ่านแล้วแอดแบบจินตนาการแบบเฮ้ยจำเป็นหน้าน้องคนนี้ได้เลยว่าเวลาที่เราอ่านแล้วแบบเออนี่แหละเวกัส แต่ว่า production เนี้ยเป็น production เนี่ยนะล็อตนี้นะเป็น production ที่แอดชอบมากเลยดูดิคือแบบมุมกล้องเขาดีมากเลยนะเขารู้ว่าเขาจะต้องถ่ายตรงไหนทำให้นักแสดงอะคือแบบดูแบบดู shine ขึ้นมาทันทีเลยอะสังเกตดูไหม คือดูดิเห็นไหมอย่างถ่ายมุมเนี้ยคือแบบได้มากแต่ถ้าเกิดถ่ายมุมตรงอะมันจะแบบ มันจะไม่ได้อะทุกคนลองไปดูแบบเวลาที่เขาถ่ายมุมตรงน้องนะแต่เนี้ยคือแบบได้มากเนี่ยแหละข้อดีของ production นี้เลยคือแบบแอดชอบมากแล้วแอดมั่นใจมากว่ามันจะต้องสนุกมากวิธีการถ่ายทอดเขาอะทุกคนอย่าเพิ่งแบบอย่าเพิ่งบอกว่าเอ้ยชอบแบบเก่ามากกว่านั่นนู่นนี่นะทุกคนคือ สังเกตดูว่า เขาจะเริ่มไต่จากการที่ไต่การอ่า present ตัวละคร ทีละตัวเขาถึงปล่อย teaser ของนักแสดงออกมาทีละคนแล้วถ่ายทอดมุมมุมนั้นเพื่อให้เราเห็นว่าบุคลิกของนักแสดงตัวละครตัวนั้นอะเป็นยังไง เนี่ยอย่างตอนนี้เป็น part ของเวกัสใช่ไหมมุมเวกัส ความรู้สึกจริงๆของเวกัสความเป็นเวกัสมันออกมาผ่าน teaser teaser นี้เลย มันเป็นมุมที่เวลาที่เขาอยู่คนเดียวเขาอยู่กับตัวเองอะเขารู้สึกยังไง เขาเป็นอะไรเขาคิดอะไร แล้วมันหล่อหลอมทำไมทำให้เขาเป็นแบบนี้ ก็เลยยังไม่เป็น part ที่เจอกันเนี่ยเป็น part มุมเศร้าๆของเขาเลยนะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นแบบภาพกว้างๆอ่ะที่แบบไปเจอกับคนนั้นคนนี้ก็จะเป็นอีกบุคลิกนึงใช่ไหมเป็นบุคลิกหลอกไงแต่เนี่ยคือบุคลิกที่เวลาเขาอยู่คนเดียวอย่าง part ของน้องพีทเหมือนกัน เห็นไหมจะเห็นว่าน้องพีทเขาเศร้านะ คือเขาเป็นเรียกได้ว่าเป็นบริการดที่จงรักภักดีเนี่ยเขาก็ตีความออกมาแบบนี้เป็นบริการดที่จงรักภักดีแต่ว่ามีความเศร้าแฝงอยู่ เนี่ยแอดเข้าใจว่าในมุมเนี้ย เนี่ยจากภาพที่เราเห็นจาก teaser ที่เราเห็นเนี่ยที่เขาถ่ายทอดตัวละครน้องพีทออกมาเป็นมุม part ของที่แรกเข้ามาใช่ไหมจับ อุปกรณ์สำหรับบริการดนั่นแหละ ใช่ไหมที่วางอยู่ในห้องเต็มเลย ก็เพราะว่าเขาเป็นบริการดไงบ่งบอกว่าตัวละครตัวนี้เป็นบริการดแล้วทีเนี้ยเขาก็ได้รับหน้าที่ที่แบบเนี่ยมาดูจอนั่นนู่นนี่แสดงว่าเอ้ยเขาได้รับความน่าเชื่อถือจากตระกูลตระกูลนี้มากๆเลยในการจ้างเขาถึงให้เขามา control ตรงนี้ เป็นหัวหน้าบริการ แล้วเขาก็เหมือน ตั้งใจทำงานทุกอย่างเลยแต่สุดท้ายแล้วพอมุมที่เขาอยู่คนเดียวเป็นมุมเศร้าเห็นไหมก็จะมีมุมที่แบบเป็นภาพที่น้องร้องไห้ออกมา เนี่ยเป็น part ที่คือ รัก รักและ รักเวกัสและ แต่ต้องเก็บความเศร้าไว้คงเป็น part ที่คิดถึงเวกัสอะ ใช่ไหมเนี่ยเห็นไหมเขาทำ production ออกมาดีนะนี่ค่อยๆไต่ไปเริ่มจากการรู้จักตัวตนของตัวละครจริงๆแล้วค่อยจะไต่ไปถึงภาพแบบว่าภาพของมุมสังคมที่ตัวละครไปเจอกันเยอะๆแล้วค่อยเจาะลงไปในความรักของแต่ละคู่เป็นไงก็จะได้เห็นเรื่องราวทั้งหมดในภาพรวมอ่าขมวดค่อยๆขมวดขมวดขมวดเพื่อให้คนไม่งงว่าเอ๊ะสำหรับคนที่ไม่ได้อ่านเนอะอาจจะงงไง คนจะได้ไม่งง อ๋อ มันเป็นแบบนี้นี่เอง พอเวลาเราดูไปกลางๆเรื่องอะไรอย่างเงี้ย ต้นๆเรื่องเราจะได้รู้ว่า อ๋อ ตัวละครตัวนี้เขาเป็นแบบนี้นี่เอง มันก็เลยทำให้เขาเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้อะไรแบบนี้ทุกคนนึกภาพออกปะค่ะ เอาล่ะทุกคน สำหรับคู่ต่อไปที่จะออกมาเราก็ค่อยๆดูกันนะคะว่าเป็นใคร แต่แอดเดาแน่เลยว่าจะต้องเป็นแทนคุณแน่เลย คนต่อไปต้องออกมาเป็นแทนคุณกับคิมอะสองคนนี้แหละ ก็จะคงเป็น teaser ที่ค่อยๆออกมาเป็นบุคลิกคอยดูนะ ของคิมก็คงจะเป็นแบบแบบสไตล์ติดๆของคิมอะส่วนของแทนคุณก็คงสไตล์แบบ คิดว่าเขาน่าจะถ่ายทอด teaser ออกมาในลักษณะแบบประมาณว่า เวลาที่แทนคุณเขาอยู่คนเดียวอะจริงๆแล้วทำไมเหตุผลอะไรที่ทำให้เขาอะอยากอยากแบบอยากจะดูแต่ซีรีส์ไม่อยากจะไม่อยากจะออกนอกบ้านอะทำไมทำให้เขาเป็นคนแบบติ๊งต้องติ๊งต้องแบบนั้นในสายตาของคนอื่น เวลาที่แบบอยู่ต่อหน้าคนอื่น แล้วเขาอยากจะ safe zone อยู่ในบ้าน เพราะว่ารู้สึกว่ามันปลอดภัยเพราะอะไร เนี่ยคงจะเป็นมุมนี้ที่จะถ่ายทอดในมุมของแทนคุณออกมา teaser อื่นๆนะแอดเดานะ ต้องคอยดูอะค่ะ ต้องคอยแบบเอ้ยมันจะใช่แบบที่เราคาดการณ์หรือเปล่าว่า เออ เขาจะถ่ายทอดเบื้องหลังความรู้สึกจริงๆของตัวละครอะไรเงี้ย ไปแล้วค่ะทุกคนเป็นยังไงกันบ้างคะ ก็คอยติดตามนะคะ ทุกคนไปแล้ว